Riot แอบ nerf RAZE อย่างหนัก โดยไม่ใส่ไว้ใน Notepad และมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างสำหรับ patch note 4.10 BoonBooGaming สรุปมาไว้ให้แล้วนะครับ มารับชมไปพร้อมกันได้เลย เติม VR Point ที่ร้าน RichMan Shop ราคาถูก โอนไว ปลอดภัย 100%เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผู้ติดตามเพจ 150,000 คน และผู้ติดตาม Line แอดมากกว่า 250,000 คน ใช้เพียง Riot ID และ Hashtag ในการเติมเพียงแอดไลน์ @RichManShop อย่าลืมแอดนำหน้านะครับ หรือจะเติมได้ที่หน้าเว็บ richmanshop.com ได้เลย skin ดีของมันต้องมีไม่เติมไม่ได้นะครับ ลิงก์ร้านอยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับ อันดับแรกยินดีต้อนรับเข้าสู่BoonBooGaming Channel ผม BoonBoo นอกจากคอนเทนต์ใน YouTube แล้ว stream แล้วก็ยังทำคอนเทนต์อื่นๆใน Facebook Fanpage ด้วยนะครับ รบกวนเพื่อนๆไปกด Follow ในเพจหน่อยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้วิดีโอเลย 1 ครับ อัปเดต Agent ใน Notepad รอบนี้สำหรับ 4.10 ไม่ได้มีระบุไว้นะครับ ว่าจะมีการ buff หรือว่า nerf ของ Agent แค่ปรับแถบการทำงาน แถบชาร์จใช้สกิลของ Agent ต่างๆ Reyna Cypher Breach Fade Jett Omen Phoenix Raze Skye แล้วก็ Yoru ครับ หรือก็คือเปลี่ยนลายเส้นแสดงผลนิดหน่อยไม่มีผลสำหรับเกม และอัปเดตโมเดลของ Omen ครับ ให้ผอมลงและเท่ขึ้นเยอะนะครับ ไม่รู้ว่า Omen นี่ไป diet มาหรือว่าไปเข้าฟิตเนสที่ไหนมาครับ เท่ขึ้นเยอะเลยครับผม ใครที่ main Omen ก็บอกผมด้วยนะครับ ว่าชอบแบบไหนมากกว่ากัน ระหว่างอ้วนท้วนสมบูรณ์ หรือว่าผอมเพรียวเรียวเล็กนะครับ และตอนนี้เพื่อนร่วมทีมทั่วทั้ง map ก็จะได้ยินเสียงพากย์ของสกิลต่างๆ ที่ติดตั้งเอาไว้และถูกทำลาย เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าไม่ได้ยินอยู่ใกล้ agent เพื่อนร่วมทีมที่ set up เอาไว้ ก็จะไม่ได้ยินครับ ก็จะมี Chamber ครับ Trademark และ Rendezvous Killjoy ครับ Turret และ Alarm Bot Cypher Trapwire และ Spy Cam Yoru Gatecrash ครับ หลังจากนี้ถ้ามีสกิลของเพื่อนร่วมทีมถูกทำลาย เราก็จะได้ยินทั่วทั้ง map ครับ แล้วก็ช่วยกันดู flank ได้อย่างเต็มที่ แล้วก็จะมีการแก้บั๊กต่างๆครับ เช่นสกิล High Gear ของ Neon ที่จะหยุดทำงานโดยอัตโนมัติหลังจากใช้ Fast Lane หรือว่า Relay Bolt ปรับ damage สกิล Molly ของ Brimstone ครับ เมื่อเราเดินเฉียดเฉียด Molly ให้เป็น 15 หน่วย แทนที่จะเป็น 1 หน่วย ให้เหมือนกับสกิล Molly ของ agent คนอื่นๆภายในเกมครับ ส่วน damage โดยรวมก็เหมือนเดิมครับสำหรับ Molly Brimstone 2 ครับ อัปเดตแผนที่สำหรับด่าน Haven A Site ครับ แก้บั๊กตรงกล่องที่เมื่อเราเดินตรงและไหลขึ้นไปบนกล่องนำออกครับ เป็นเดินธรรมดาแทน ก็คือแก้บั๊ก A Site กล่องนั่นเอง C Site ครับ ไม่สามารถกระโดดลักไก่ปีนไปบนกล่องสูงได้แล้ว โดยไม่ใช้สกิลช่วยนะครับ ก็คือถ้าอยากขึ้นไปบนกล่องตรง C Site ต้องใช้สกิลช่วยครับ ไม่สามารถใช้บั๊กหรือว่าใช้ trick ต่างๆ เพื่อปีนกล่องได้แล้ว 3 ครับ ความมั่นคงของ gameplay แก้ไขความไม่เสถียรของ frame rate ก่อนหน้านี้เราจะเจอปัญหาอยู่บ่อยๆครับ พวกกระตุกบ้าง Low Client FPS บ้าง หรือว่าระบบ Error ของกราฟิกต่างๆ จากเบื้องหลังของระบบเซิร์ฟเวอร์นะครับ ไม่ใช่ปัญหาที่เกิดจากคอมกากของเราเอง และถ้าเรายังเจอปัญหานี้อยู่ Riot ก็แจ้งไว้ครับ ว่าโปรดส่งการรายงานพร้อมกับวิดีโอไปที่ฝ่ายช่วยเหลือผู้เล่น ซึ่งผมก็วางลิงก์ฝ่ายช่วยเหลือผู้เล่นไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับ ที่เหลือก็แก้บั๊กเล็กๆ น้อยๆ ต่างๆ ภายในเกม นี่คือทั้งหมดที่ Riot ได้ใส่เอาไว้ใน Notepad ครับ แต่ main Raze ท่านหนึ่งได้สังเกตถึงการเปลี่ยนไปของ agent ที่เขาเล่นครับ ว่า Raze โดน nerf อย่างหนักโดยไม่ได้ใส่ไว้ใน Notepad ด้วยนะครับ นั่นก็คือสกิล Boom Bot หรือว่าของนอน BB แทบจะไม่กระโดดกระเด้งแล้วครับ หลังจากที่ใช้ Blast Pack ระเบิดนอน หลาย line-up ของ BB ได้หายไปแล้วครับ จากการแอบ nerf ในครั้งนี้ และ double boost ของ Raze ก็ถูก nerf ระยะครับ ให้ไปได้สั้นลงครับ ลงมากเลยครับ หลาย combo ก็ได้หายไปแล้ว เช่น Ascent A Site กระโดดออกไปข้างนอกจากฝั่งรับ ตอนนี้ไปไม่ถึงที่ศัตรูที่เราเคยไปถึงแล้วนะครับ ในจุดเดียวกันที่มาถึงตรงกำแพงนี้ จากที่เวลาเรารีบๆ เราสามารถใช้ Blast Pack 1ลูก กระโดดขึ้นไปบนกำแพงได้ครับ แต่ว่าตอนนี้กระโดดไม่ถึงกำแพงแล้วครับ หรือว่า nerf ความสูงของ Blast Pack อย่างชัดเจนนั่นเอง Haven B Boost ไปไม่ถึง Windows แล้วครับตอนนี้ ก็คือ Nerf Boom Bot กับ Nerf ระยะของ Blast Pack นั่นเอง ซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ ว่าจะมีการออกมาชี้แจงสำหรับเรื่องนี้ของ Riot หรือไม่ เพื่อนๆมีความเห็นยังไงกับการกระทำแบบนี้ของ Riot หรือความคิดเห็นอื่นๆ ก็สามารถแสดงความเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เต็มที่เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ ผม BoonBooGaming ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
This is what I trained for.